มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนติดตามอย่างที่เราได้คุยกันไปก็คือเรื่อง Digital Wallet 10,000 บาทนะคะซึ่งท่านนายกเองก็มีการให้สัมภาษณ์ระหว่างเดินทางเข้าร่วมการประชุมเอเปกที่นครซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็พูดถึงโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทถือว่าเป็นโครงการที่จำเป็นค่ะเพราะว่ามองแล้วว่าประเทศนั้นอยู่ในภาวะวิกฤตที่ต้องกระตุ้นและก็เชื่อว่าเมื่อเสนอกฎหมายพรบกู้เงินเข้าสภาจะได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคร่วมนั้นเพียงพอค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำว่าไม่อยากให้สังคมไทยนั้นไปตั้งธงล่วงหน้าในเรื่องเกี่ยวกับโครงการนี้อยากให้รับฟังความคิดเห็นว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรแล้วหยิบยกมาพูดคุยกัน ส่วนกรณีที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุโครงการดังกล่าวอาจไม่เกิดขึ้นจริงและอาจไม่ผ่านสภานายกรัฐมนตรีก็มั่นใจว่าเสียงพรรคร่วมรัฐบาลที่มี320เสียงนั้นมั่นคงเชื่อว่าผ่านไม่มีปัญหาคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้เงินโครงการนี้ค่ะ
โอกาสได้เงิน
ผมก็มั่นใจนะครับว่าเสียงของผมเนี่ยอย่างเช่นพรรคร่วมรัฐบาลของผมเนี่ยนะครับมี320เสียงผมว่าเสียงของผมมั่นคง นะครับแล้วเราเองเราก็ทำงานเป็นทีมนะครับผมเชื่อว่าผ่าน
ยังไงคนไทยก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้เงินจากโครงการ
ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจแต่หน้าที่ของผู้นำรัฐบาลก็ต้องฟังเสียงข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับผมก็ยืนยันว่า Digital Wallet ที่มัน delay การประกาศมานานนี้เพราะว่าเราผมใช้คำว่าเราอะ ทีมงานของเราเนี่ยฟังความคิดเห็นทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของพรบ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ คนรวย ขีดจำกัดรายได้ ต่างๆนานาเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันและมีการ ถกเถียงกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ท่านนายกก็ยังยืนยันนะคะว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆรัฐบาลทำถูกต้องทั้งหมดส่วนคำถามที่ว่าตอนนี้ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำหรือไม่รัฐบาลเชื่อว่าตอนนี้ยังอยู่ในวิกฤตที่ต้องการการกระตุ้นเพราะ 9 ปีที่ผ่านมา GDP โตแค่ 1.9% ต่อปีแต่ประเทศอื่นโตกว่าเรา 2 เท่าถ้าไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจวันหนึ่งอาจไม่มีใครอยากมาลงทุนที่ไทยค่ะ
ข้อโต้แย้งมีอยู่ข้อเดียว ถ้าพูดถึงปรัชญาจริงๆนะ เราอยู่ในวิกฤตหรือไม่อยู่ในวิกฤต มีวิกฤตมีความจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องทำ ถ้าคุณบอกว่าวิกฤตและความจำเป็นคือเรามี GDP ต้องติดลบ อย่างนั้นก็คงอาจจะไม่ต้องทำเพราะ GDP เรายังไม่ติดลบ แต่ผมถามคำเดียวอ่ะ9 ปี 10 ปีที่ผ่านมา GDP เราเท่าไหร่นะ 1.9% ต่อปี เราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประเทศอื่นเติบโตเท่าไหร่ครับ มากกว่า2 เท่าเกือบทั้งนั้นคู่แข่งเราสมัยก่อนเราอยู่ในโลกของเราคนเดียวได้แต่ปัจจุบันโลกอยู่ในโลกของการแข่งขัน ถ้าเกิดเราไม่มีการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่มันมากเนี่ย คุณตื่นมาวันหนึ่งเนี่ยจะไม่มีใครเขาอยากมาลงทุนในประเทศไทยนะ รัฐบาลเรา ที่ยืนอยู่ที่ทุกคนมีความเชื่อว่าเราอยู่ในภาวะที่วิกฤต และต้องการการกระตุ้น แค่นี้เองแต่ว่าคนอื่นจะบอกว่า ไม่จำเป็นขนาดนั้นไม่จำเป็นใช้ว่าเงินขนาดนี้อาจจะกระตุ้นแค่ คนที่เป็นคนจนจริงๆรายได้ต่ำจริงๆ คือผมว่าตรงนี้มันก็ถกเถียงกันมันก็ไม่จบอ่ะใช่ไหมครับ
ส่วนกรณีที่ประชาชนบางกลุ่มนั้นรู้สึกผิดหวังที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินนะคะ เนื่องจากมีเงินเก็บเกิน 500,000 บาท ทั้งที่เกิดจากวินัยการออม และมีรายรับไม่เกิน 70,000 บาท นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าเข้าใจและก็เห็นใจแต่ต้องรับฟังทุกภาคส่วน ทั้งสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และก็ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยคนที่มีรายได้เกิน 70,000 บาท และเงินเก็บเกิน 500,000 บาท รัฐบาลได้ออกโครงการ e-refund หากมีการใช้จ่ายจะได้เงินคืนประมาณ 10,000 บาท ก็เทียบเท่ากับเงินในโครงการ Digital Wallet นะคะ อีกข้อที่ประชาชนสงสัยว่าเงินฝาก 500,000 บาท รวมไปถึงสลากออมสินหุ้นกู้กองทุนรวมด้วยหรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่านับเฉพาะเงินฝากอย่างเดียว โดยจะเริ่มตรวจสอบฐานข้อมูลตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ค่ะ
เงินฝากอย่างเดียวครับกองทุนรวมไม่นับใช่ไหมมัน trace ไม่ได้ trace ไม่ได้
สลากออมสินก็ไม่
ไม่ เอาแค่เงินฝากอย่างเดียว
ฝาก
เงินฝากอย่างเดียวแล้วพวกกองก็ไม่รู้
ไม่ได้ยินเลยครับ
ฝาก
เงินก็
เงินฝากอย่างเงินเกษียณอะไรอย่างงี้ก็ไม่
เงินฝากอย่างเดียว เงินเกษียณก็ไม่รู้
เงินเกษียณอยู่บัญชีป่ะนะฮะ ถ้าอยู่บัญชีก็นับ
นอกจากนี้ท่านนายกยังมั่นใจว่ามีเงินพอที่จะนำมาใช้ในโครงการนะคะ ส่วนที่มาของการออกเป็นพรบเงินกู้ เรื่องนี้ทางผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นคนบอกเองว่ากู้ดีกว่า เพราะหากยกระดับ GDP ขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะลดตามไปด้วยค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่เชื่อมั่นในเพื่อไทยที่ว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็น แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนโปรเจกต์มันใช้เงินมาก แล้วคนเริ่มไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะมีเงินเพียงพอ
ผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรครับ
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยคุณก็บอกอยู่พรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น นะครับผมว่ามั่นใจผมหาเงินได้ผมใช้เงินเป็น นะครับเรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจาก60เป็น61 60กว่าๆเป็น61เป็น 64% สบายมากเพดานอยู่70ก็กู้ไปเลยเพราะถ้าเกิดกู้แล้วเอามาใส่ตรง Digital Wallet แล้วบวกกับโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของ GDP ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด GDP เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป รัฐบาลนี้มั่นใจครับว่าเรา หาเงินเป็น แต่ต้องมีการลงทุนก่อน